มาชื่ออะไร
ดาวครับลูกสวนออโต้วันครับ
โอ้ลูกสวนออโต้อาวันโอ้มาโหดมากเลย
เตรียมตัวมาดีครับ
น้องยกไหนเตรียมตัวมาดีเตรียมตัวกี่วัน
สองอาทิตย์สามอาทิตย์ครับ
เหรอ
ตอนแรกวันนี้เป็นวันชิงแชมป์ครับ
เอ้าแล้วทำไมไม่ได้ชิงอ่ะ
ขวัญฟ้าถอนครับ
โอ้เสียดายอ่ะ
แล้วก็เอาปอเช่มาแทนปอเช่ถอนครับ
เอ้าถอนกี่คน
ก็เลย ถอนคู่เลยครับแล้วก็
ถอนคู่เลยแล้วเลยเลยมาชกกับ
ก็เลยได้มาโชว์กับปราบไพรีครับ
แล้วชนะลูกไหนอ่ะ
เตะซ้ายต่อย
โอ้ยตกลงเป็นมวย
แทงเข่าเนี่ยนะครับ
มวยมวยหมัดหรือมวย
ได้ได้ทุกสไตล์ครับแล้วแต่หัวหน้าเขาบอก
ได้ ครบเครื่อง นี่ถ้าเกิดว่าไฟนี้ชิงแชมป์นี่เราได้แชมป์ไปแล้วนะรู้ไหม
ใช่ครับผมแอบเสียใจนิดหน่อยครับ
ใช่ เหรอ
ผิดหวังครับ
โอ้โหเสียดายเนาะ
ซ้อมมาดีครับวันไฟนี้ซ้อมแบบแน่นมากครับ
โอ้โหเดี๋ยวส
กะแชมป์อย่างเดียวครับ
เออเดี๋ยวสจเดี๋ยวเขาจัดให้ชิงแชมป์
ใช่ครับตอนแรกเขาจะให้ชิงแชมป์กับขวานฟ้าครับ
นะ เออ
ตอนที่เสมอมันมันเบียดเบียดนะครับ
เออเออมันมันเป็นการชิงแชมป์ว่างใช่ไหม
แล้ว ใช่ครับชิงแชมป์ว่างครับร้อยสอง
พิกัดเท่าไหร่นะ
ร้อยสองครับ
ร้อยสองปอนด์ โอ้เสียดาย คือมาเต็มเหนียวเลย
เต็มเหนียว
แต่ถ้าเกิดว่าชิงแชมป์ใหม่ก็เต็มเหนียวมาเหมือนเดิมนะ
เหมือนเดิมครับเต็มที่แน่นอนครับผมไม่อยากเสียแชมป์
อ่า อ่า
อยากเป็นแชมป์ครับ
ได้ได้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบหกปีครับ
เรียนชั้นไหนแล้ว
มสี่ครับ
มสี่โรงเรียนไหนครับ
เอ่อตอนนี้ไม่ได้เรียนครับ
ไม่เรียน drop ไว้ก่อนเนาะ
ครับผม
แล้วตั้งใจเรียนใหม่
ครับผม
นะ
แล้วเคยมีโอกาสได้ชิงแชมป์ไหมถามหน่อย
มีโอกาสอยู่ แต่ว่าไม่ได้ชิงเลยครับ
โอ้ย
น่าเสียดายเนาะ
เอา
เสียดายครับ
อาชีพมีไหมครับวันนี้
วันนี้มี หมื่นหนึ่งกับนักหวยครับนักหวยบางคนแหลมครับแล้วก็จอแดนคู่หนึ่งครับ
อ่าอ๋อพี่กวยอาชีพหมื่นหนึ่ง
ครับ
แล้วก็อาชีพอะไรอีกนะ
แล้วก็รองเท้าจอแดนคู่หนึ่งครับ
โอ้ยของชอบเลย
ฮะ รองเท้าจอแดนด้วยมัน
ตอนแรกตอนแรกได้เยอะกว่านี้ครับเพราะว่ามันชิงแชมป์ได้หลายอย่าง
เหรอทำไมเราไม่เอารองเท้าประเทศไทยอ่ะน้อง
<laughs>
รองเท้าจอแดนคือประเทศจอแดนเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
มันเป็นรองเท้าที่
อ๋อเป็นยี่ห้อเหรอ
ใช่ครับเป็นยี่ห้อ
โอ้ ยไหนเจียว
ของแบรนด์ของแบรนด์
โอ้ เอาเอาเอาขอบคุณผู้ให้หน่อยเอาขอบคุณแฟนคลับด้วย
ขอบคุณนักหวยบางคนแหลมครับที่มอบรางวัลให้ครับแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับ
เอาล่ะครับผมโอ้โหนี่ถ้าเกิดได้ชิงแชมป์นี่ได้แชมป์ละ
ได้แชมป์แล้วครับนี่
นะเอาใหม่นะน้องนะ
นี่เข็มขัดแล้วครับ
มีโอกาสก็เอาใหม่นะโอเคโอเคโอเคครับผม